ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวจ้าพ้อกับข้อยอีกแล้ว Happy ลาวใต้ไทสาละวันเด้อ มื้อนี้กะ สิมาเว้าในเรื่องหัวข้อจากประสบการณ์เด้อพี่น้องจากประสบการณ์ของ ของข้อยและก็ของ ชีวิตของข้อยและก็ของน้องๆข้อยเด้อพี่น้องข้อยสิมาเล่าให้ฟังว่าเป็นแนวใดเนาะข้อยบ่ได้มาเล่าว่าให้คนอื่นเข้าใจเด้อแต่ข้อยสิมาเล่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วประสบการณ์ของความรัก อ่าสองฝั่งของไทยลาวเนาะพี่น้องจากที่น้องข้อยอ่า มีมีแฟนเป็นคนไทยที่ข้อยบอกว่ามีหลานสองคนแล้วบ่สามารถสิ ไปกันได้เนาะพี่น้องข้อยสิมาเล่าให้ฟังเด้อว่าเป็นแนวใด จากที่ เริ่มเริ่มแรกที่ข้อยเคยเล่าว่าช่วงที่ข้อยสิบ่เฮ็ดช่องเนาะพี่น้องข้อยก็ ไขว้เขวแบบว่าจากที่แบบเห็นชีวิตของน้องเห็นชีวิตของหละของ เห็นชีวิตของน้องเห็นชีวิตของหลานๆก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับเนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นแนวใดความรักของ อ่า ลาวไทยคนลาวกับคนไทยเนาะพี่น้องเนาะคือข้อยเด้อพี่น้องข้อยสิเล่าให้ฟังว่าข้อย มีพี่น้องอยู่นำกันสี่คนข้อยเป็นลูกคนทำอิฐก็คือคนแรกในภาษาไทยนั่นล่ะก็มีกันอยู่สี่คนเป็นผู้หญิงเบิดเป็นผู้หญิงเบิดน้องข้อยมีสี่คนคนมีสี่คนเป็นผู้หญิงเบิดสี่คนและก็หนึ่งในสี่ก็ได้มีความรักกับคนไทยมาเฮ็ดงานอยู่ไทยมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็ได้มีความรักมีหยังนำกันสานสัมพันธ์ความสัมพันธ์เป็นแฟนเป็นครอบครัวกันก็จนกระทั่งได้มีลูกเนาะพี่น้องมีลูกนำกันอยู่สองคนน้องข้อยน้องสาวคนที่สาม มีลูกนำกันกับอ่าแฟนคนไทยอยู่สองคนเป็นหญิงหนึ่งชายหนึ่งเด้อพี่น้องหญิงหนึ่งชายหนึ่งหั้นล่ะและก็ อยู่กันมาก็ประมาณ ก็ อยู่กินกันมาก็ประมาณหกปีแหละแต่ข้อยก็บ่ได้เข้าไปยุ่งไปอิหยังก็เออก็ปล่อยเขาในเมื่อเขามีความรักต่อกันก็ปล่อยให้ชีวิตเขา อยู่อยู่แบบอยู่แบบครอบครัวเราก็บ่รู้ดอกว่าเรื่องราวมันเป็นจั่งใดเราก็ได้แต่ถามไถ่แบบเวลาคิดฮอดหลานก็ถามแต่ในความที่ ผูกพันในความที่แบบว่าเป็นป้าก็โทรไปหาแต่ว่าเลิกๆแล้วชีวิตของครอบครัวเขาอันนี้ข้อยบ่รู้เลยว่ามันเกิดอิหยังขึ้นแต่ที่ผ่านมาเขาได้อยู่ได้อยู่แบบเป็นครอบครัวเดียวกันอันนี้ทั้งทั้งข้อยทั้งแม่ข้อยก็ อ่ามีความที่แบบว่า ก็ให้เขาอยู่อยู่อยู่โดยที่แบบว่า เขาอยู่ดีมีแรงก็พอบ่ได้ขออิหยังจากครอบครัวเขาหลวงหลายขอให้เขาอยู่ดีมีแรงก็พอแต่พอตกมาฮอดปัจจุบันตกมาฮอดเดี๋ยวนี้ อ่าจากที่มีลูกนำกันสองคนก็เป็นเป็นคนไทยแต่ว่าบ่แม่นคนอีสานเด้อพี่น้องอันนี้บ่แม่นคนอีสานแต่ข้อยบ่บ่บอกดอกว่าคนทางใดแต่เป็นคนคนไทยเป็นคนไทยแต่บ่แม่นคนอีสานเด้อพี่น้องแฟนแฟนน้องสาวข้อยบ่แม่นคนอีสานเป็นเป็นคนไทยนี่แหละแต่บ่แม่นภาคอีสานก็อยู่กันมาเขาก็อยู่กันมาจนมาฮอดเดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว อยู่กันมาเด็กน้อยก็กำลังเป็นตาฮักสองคนอ้ายกับน้องกำลังเป็นตาฮักกะกำลังเข้าโรงเรียนกำลังเรียนรู้พัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่เรียนรู้ไปได้ด้วยดีแต่ว่าที่ผ่านมาข้อยก็บ่รู้ดอกว่าชีวิตของเขาสิเป็นแนวใดสิอยู่แบบใดรู้แต่ว่าเขาอยู่กันอยู่ดีมีแรงก็พอแต่ลึกๆแล้วข้อยก็ บ่รู้ว่า น้องมัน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 อดทนส่ำใดในการที่ใช้ชีวิตคู่หรือว่าอิหยังเนาะมันก็บ่ได้เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาชีวิตครอบครัวเขาเขาเป็นจั่งใดก็บ่ก็บ่ได้เล่าให้ฟังจนมาจนกระทั่งมาฮอดมื้อที่มันสิเมือบ้านมื้อที่น้องสิเมือบ้านเนาะมื้อที่น้องสิเมือบ้านน้องก็ ก็มีแต่ว่าอ่า ก่อนหน้านี้บ่รู้เลยว่าเขาสิเมือบ้านก็บ่ได้รู้ว่าเขาระหองระแหงอิหยังกันกับแฟนเขา จนกระทั่งว่าเขาเมือบ้านข้อยก็เลยโทรไปอ่ามื้อมื้อเขานั่งรถเข้ามาในกรุงเทพข้อยก็เลยโทรไปโทรไปแล้วข้อยก็เลยนัดเจอนัดเจอมื้อที่เขาสิเมือบ้านหลานหลานข้อยกับน้องข้อยอะไอ้น้องข้อยมันสิเอาหลานเมือมันสิเอาลูกมันเมือสองคน ข้อยก็โทรไปบัดนี้ก็มานัดเจอกันอยู่อั่น อยู่วัดภูเขาทองเนาะพี่น้องก็ข้อยก็ไปหาหลานก็บ่ได้คิดอิหยังหลายตอนนั้นก็บ่ได้คิดอิหยังหลายเพราะว่าก็คิดแต่ว่า มันมันถึงจุดนี้แล้วบ่ แต่ข้อยก็บ่ปากบ่เว้าอิหยังเนาะมันถึงจุดนี้แล้วบ่บัดนี้ข้อยก็เลยเออเมือก็เมือในช่วงโควิดชุลมุนที่สุดน่ะมันมันมันกลับเมือน่ะแต่ว่าเออเมือก็เมือข้อยก็เลยอ่าปอนเงินให้หลานยื่นเงินให้หลานสองพันเนาะเห็นแล้วอีตนเพราะว่าเด็กน้อยมันกำลังเรียนรู้มันกำลังพัฒนามันกำลังแบบ สิจดจำในสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเบิดแล้วหั้นน่ะแต่ว่าข้อยรับบ่ได้ตรงที่ว่าเมือบ้านแล้วมันสิไขว้เขวมันสิมันสิปรับตัวจั่งใดมันสิ เป็นจั่งใดเพราะว่าข้อยหวังลึกๆแล้วข้อยหวังให้หลานข้อยเรียนอยู่นี่เบิดสองคนถึงสิเป็นจั่งใดข้อยก็อยากให้เขาเรียนอยู่นี่แต่ว่าพอ เวลามันผ่านไปหรือว่าอิหยังมันมันมันจนมาฮอดปัจจุบันจนที่ว่ามันมันมันพาลูกมันกลับบ้านแล้วข้อยก็เลยพยายามทำใจพยายามปรับใจว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นข้อยก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันสิเกิด เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าลึกๆแล้วในความเป็นแม่หรือว่าในความเป็นผู้หญิงที่เขาอดทนกับสิ่งที่เขาได้เจอหรือว่าสิ่งอิหยังที่ได้เห็นในครอบครัวของเขาข้อยก็บ่รู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นข้อยก็พยายามถามว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเพราะว่าข้อยเป็นห่วงหลานที่สุดข้อยบ่อยากให้พาหลานสองคนน่ะเมืออยู่บ้านก็รู้อยู่เพราะว่าชีวิตพวกข้อยเจริญเติบโตมาก็บ่อยากให้หลานไปพบเจอแบบนั้นในสิ่งที่พวกข้อยเจริญเติบโตมาอันนี้บ่ได้ว่าดูถูกหรืออิหยังแต่ว่าเราอยากแนมให้หลานเพราะว่าเราเรารู้ว่าอยู่นี่อนาคตของหลานมันสิดีกว่าพวกข้อยดีกว่าการที่พวกข้อยอยู่แบบแบบแต่น้อยน้อยมาแต่ว่าก็ต้องยอมรับเนาะพี่น้องยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างข้อยก็พยายามปรับตัวพยายามพยายามแบบพยายามเข้าใจปรับตัวทุกอย่างพยายามเข้าใจว่าก็ต้องยอมรับในสิ่งที่แม่เขาตัดสินใจแล้วบัดนี้ก็เลยเมื่อฮอดช่วงโควิดก็เมื่อกักตัวอยู่อยู่บ้านสิบสี่มื้อก็เมื่อฮอดทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีช่วงที่หลานเมือข้อยบ่มีความสุขเลยเพราะว่าข้อยเป็นห่วงอนาคตของหลานอีหลีเพราะว่าอยู่นี่เขาการเจริญพัฒนาการเติบโตในวัยของเขามันกำลังเรียนรู้ไปได้ด้วยดีข้อยก็เลย <laughs> คิดว่าพอเอาเมืออยู่บ้านแล้วมันสิไปจั่งใดมันสิเป็นจั่งใดอ่ามันสิปรับตัวจั่งใดจั่งซี้หั้นนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับในสิ่งที่พวกเราได้เติบโตมาก็ต้องให้หลานยอมรับแล้วก็ข้อยเองก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าจุดจุดที่เราเคยผ่านมาเราก็บ่อยากให้หลานเราผ่านมาแบบนั้นคือกันด้วยความทุกข์ความยากด้วยความบ่มีเงินมีทองแต่ว่าอยู่นี่มันสิมีถึงบ่มีเงินมีทองแต่ว่าโครงการหรือว่าอิหยังของการเจริญพัฒนาของเด็กน้อยข้อยว่ามันดีกว่าหั้นน่ะข้อยก็เลยแบบก็เลยแบบอยากจะให้หลานอยู่นี่แต่ว่าในเมื่อมัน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 มาถึงจุดนี้มันมันอยู่บ่ได้หรือว่าอิหยังก็ก็ตามแต่ก็เลยก็ต้องยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างหลานเมือฮอดบ้านข้อยข้อยไห้คุมื้อพี่น้องไห้เห็นเห็นรูปหลานหรือว่าเห็นอิหยังแยงรูปหลานแยงอิหยังก็ไห้ไห้ซุมื้อไห้ในสิ่งที่ว่าสิช่วยหลานได้จั่งใดสิสิให้หลานอนาคตหลานสิเป็นจั่งใดจั่งซี้หั้นนะเพราะว่าลึกๆแล้วในความเป็นผู้ใหญ่ของเราเราก็อยากให้หลานมีอนาคตที่ดีถึงสิบ่ดีที่สุดเราก็คิดว่าหลานเราก็ต้องใหญ่ขึ้นมาก็ต้องได้ดีได้ดีกว่ากว่าซุมข้อยและก็ได้ดีกว่าที่แบบพวกข้อยผ่านจุดที่บ่เคยมีอิหยังมาหั้นนะข้อยก็อยากส่งอยากอิหยังตอนตอนที่หลานสิเมือน่ะข้อยยังไขว้เขวแล้วข้อยก็โทรไปโทรไปว่าขอให้ข้อยพยายามสิว่าสิหาห้องแล้วก็เช่าห้องให้น้องอยู่อย่าฟ้าวเมือได้บ่เช่าห้องให้น้องอยู่แล้วก็ค่อยคิดค่อยปรับค่อยจูนกัน น้องก็ประมาณว่าแบบจั่งใดก็ตัดสินใจแล้วก็ขอให้มันให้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 เขาเมือให้เขาเมือให้หวิดให้หวิดให้หวิดช่วงที่เขาก็รับในสิ่งที่ทางครอบครัวแฟนเขาแบบเขาก็ว่าเขาก็เฮ็ดดีที่สุดแล้วเพราะว่าเขาข้อยก็บ่รู้แล้วว่ามันอดทนมาส่ำใดกับสิ่งที่เฮาบ่รู้ว่าครอบครัวของน้องเป็นจั่งใดอันนี้คือความรักของไทลาวเด้อพี่น้องข้อยบ่ได้บอกว่าอ่าข้อยเอามาเล่าแล้วข้อยมาพาดพิงอันนี้บ่แม่นเพียงแต่ว่าเล่าในสิ่งที่ข้อยรู้ข้อยเห็นประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากน้องข้อยกับหลานข้อยแล้วข้อยก็เป็นห่วงหลานข้อยที่สุดอีหลีพี่น้องเพราะว่าหลานข้อยมันพวมเป็นตาฮักอีหลีพี่น้องเด็กน้อยสองโตพวมเป็นตาฮักพวมปากพวมเว้าพวมหัดรู้พวมเรียนเรียนรู้ในสิ่งที่เขากำลังสิพัฒนาอยู่นี่พอกลับไปแล้วข้อยข้อยรับบ่ได้ตรงที่ว่าหลานข้อยมันต้องไปเริ่มใหม่เบิดเริ่มเริ่มเริ่มจากแบบเข้าโรงเรียนก็ต้องไปเริ่มใหม่อิหยังก็เริ่มใหม่แต่ว่าพอเวลาผ่านมาข้อยก็ต้องรับให้ได้คือกันและข้อยก็บ่รู้ดอกว่าพ่อเขาตอนนี้น่ะพ่อเขาเลิกๆตอนนี้อะสิคิดจั่งใดแต่ว่าในความที่เป็นลูกเป็นหลานของเขาปู่ย่าตายายเขาอะปู่ย่าทางญาติเขาอะก็ยังอยากได้หลานข้อยอยู่ตอนนี้อะเลิกๆแล้วข้อยยังอยากให้หลานข้อยกลับมาอยู่ประเทศไทยคือเก่าเพราะว่าจั่งใดเขาก็มีสายเลือดของประเทศไทยและการศึกษาการพัฒนาข้อยก็ยังยังแนมเห็นว่าทางนี้อาจสิดีกว่าไปอยู่กับครอบครัวทางพวกข้อยเพราะว่าครอบครัวทางพวกข้อยทุกข์ยากอาจสิบ่มีเงินมีคำส่งเรียนให้สูงๆได้แต่พอถ้าเขากลับมาอยู่ประเทศไทยอีหลีข้อยก็หวังลึกๆมื้อหนึ่งข้อยก็อยากให้หลานข้อยกลับมาเรียนอยู่ประเทศไทยพี่น้องเพราะว่าคือข้อยว่าแหละเพราะว่าอนาคตของหลานและก็สายเลือดของเขาก็เขาก็เป็นคนไทยครึ่งหนึ่งจั่งซี้หั้นนะถึงสิเป็นคนลาวครึ่งหนึ่งคนไทยครึ่งหนึ่งแต่ข้อยก็เข้าใจทั้งสองคนเขาก็แต่บ่รู้ว่าพ่อเขาลึกๆอะเขาอยากไปตามกลับมาหรือบ่แต่แต่ทางน้องข้อยยืนยันว่าสิบ่สิบ่พาลูกกลับมาแล้วข้อยก็บ่รู้ดอกว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเขาก็ยืนยันแล้วว่าเขาสิบ่พาลูกเขากลับมาแต่ลึกๆอีหลีข้อยเป็นห่วงหลานข้อยที่สุดพี่น้องอยากให้หลานข้อยมาเรียนอยู่ประเทศไทยอยากให้หลานข้อยมีการเจริญเติบโตพัฒนาในวัยที่เขาสิได้เรียนได้รู้ในในในความพัฒนาอยู่นี่เนาะพี่น้องหั้นแหละแต่ว่าทั้งปู่ย่าเขาก็ตามก็ตื้อก็โทรไปอยู่แต่น้องข้อยแบบประมาณว่าสิ่งที่เขาพบเขาเห็นเขาเจอกับสิ่งที่ แฟนเขาเป็นจั่งใดแนวใด เขาบ่อยากรับรู้อิหยังแล้วกับสิ่งกับกับทั้งทั้งแฟนเขาทั้งพ่อของของเด็กน้อยอะเขาน้องข้อยบ่อยากรับรู้อิหยังแล้วเพราะว่าเขาเขาบอกว่าเขาเขาทนที่สุดแล้วเขาก็เฮ็ดดีที่สุดเท่าที่เขาสิเฮ็ดได้สำหรับแม่ของเด็กน้อยผู้หนึ่งแล้วเขาบอกแต่ว่ามันมันมาถึงจุดนี้มันก็เลยตัดสินใจว่ามันพาลูกมันกลับเมืออยู่บ้านดีกว่าแต่ลึกๆแล้วข้อยหวังลึกๆอีหลีจั่งใดสายเลือดของพ่อกับลูกข้อยก็ยังอยากให้พ่อเขาอาจสิข้อยก็อาจสิรู้แหน่แต่ข้อยบ่บ่ขอเว้าบ่ขอพาดพิงเพียงแต่ว่าลึกๆแล้วคันลูกกับพ่อเขายังมีบุญวาสนาต่อกันข้อยอยากให้พ่อเขาปรับตัวแล้วกลับไปรับเอาลูกกลับมาอยู่ประเทศไทยคือเก่าแม่นสิบ่ฮักแม่เขาแล้วแต่ข้อยก็ยังอยากให้พ่อเขามีความอบอุ่นให้แก่ลูกลึกๆแล้วสายเลือดข้อยว่าจั่งใดเขาก็ตัดกันบ่ขาดมื้อหนึ่งหรือว่าอาจสิบ่มีมื้อนั้นแต่เขาก็เป็นพ่อของลูกเป็นสายเลือดของลูกของหลานข้อยข้อยก็อยากให้เขาแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่มันดีขึ้นเท่าที่ข้อยรู้แต่ว่าก็เลิกที่สุดข้อยยังอยากให้หลานข้อยกลับมาอยู่ประเทศไทยมาเรียนมารู้มามีความพัฒนาเจริญเติบโตในวัยที่เด็กน้อยผู้หนึ่งกำลังสิเล่าเรียนได้ในวัยเด็กน้อยสองโตกำลังที่สิพัฒนาหลานข้อยเป็นตาฮักอีหลีพี่น้องสองคนเป็นตาฮักอีหลีเว้าตอนนี้เริ่มเว้าลาวได้แล้วเว้าไทยบ่ค่อยบ่ค่อยบ่ค่อยอันนี้แล้วอ้ายอะช่วงแรกแรกอ้ายเพิ่นน่ะเพิ่นสิเว้าไทยเอ้ยเพิ่นสิเว้าลาวบ่ได้เลยกลับไปบัดนี้ช่วงหว่างสองสามมื้อข้อยโทรเมือข้อยก็บอกว่าน้องเอ่อหลานหลานสิเว้าไทยเนาะข้อยก็เว้าไทยใส่ข้อยก็เว้าไทยใส่หมอเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิบอกว่าหนูหนูอยู่บ้านแม่ตู้ครับหนูหนูอยู่บ้านแม่ตู้ครับป้าป้าแม่ตู้ก็คือบ้านยาย <laughs> หนูหนูอยู่บ้านแม่ตู้ครับป้าหนูหนูเจอวัวหนูเจอไก่ด้วยนะป้าไก่เยอะมากวัวเยอะมากจากที่เด็กน้อยบ่เคยพ้ออีหยังแล้วพอหมอไปเรียนรู้พอหมอไปสัมผัสหมอก็สิตื่นเต้นกับสิ่งที่หมอบ่เคยรู้เคยเห็นอันนี้คือเป็นความน่ารักของหลานข้อยข้อยก็บอกว่าเป็นเด็กดีเด้ออย่าดื้ออย่าซนเด้อข้อยก็แกล้งถามว่าหนูยังคิดฮอดพ่ออยู่บ่หนูอยากกลับมาหาพ่อบ่ตามภาษาเด็กน้อยไห้กินนอนตามอารมณ์ที่งอแงบ่ทันไร้เดียงสาหมอก็ตอบว่าหนูหนูไม่อยากไปหาพ่อแล้วหนูไม่เอาพ่อเพิ่นก็สิเว้าในภาษาของเด็กน้อยนั่นล่ะแต่ว่าข้อยก็พยายามบอกหลานว่ายังไงข้อยก็ว่าเออจั่งใดก็มื้อหนึ่งถึงสิตอนนี้หนูอาจสิบ่ทันเข้าใจจั่งใดมื้อหนึ่งหนูก็ต้องกลับมาหาพ่อเด้อครับ ครับป้าครับครับหลานข่อยเป็นตาฮักอีหลีพี่น้องสองคนแต่ข่อยบ่สามารถเอารูปลงได้เอาเอาเอาชีวิตที่ข่อยถ่ายข่อยอิหยังลงได้เพราะว่ามันก็สิมีกฎ จาก ทั้งเขาแน่แล้วก็ทั้งกฎทั้งช่องอิหยังแน่มันก็สิผิดไปกันหั้นนะแต่ว่ามาเล่าเหตุการณ์ชีวิตที่หลานข่อย ได้พ้อได้พบได้เจอแล้วก็น้องข่อยได้พบได้เจอแล้วก็ในครอบครัวข่อยได้พบได้เจอมาแนวนี้ว่าความฮักของคนไทยกับคนลาวบางเทื่อมันก็สวยงามบางคู่มันก็สวยงามแต่บางคู่มันก็ ถือคือละคือน้องข่อยถือคือหลานข่อยถือว่าบ่สามารถสิ ไปกันได้ปรับกันได้สุดท้ายมื้อหนึ่งน้องข่อยก็ต้องหอบลูกไปเป็นขี้ปากชาวบ้านแต่ว่าพวกข่อยก็ต้องรับให้ได้ว่า มันได้เกิดขึ้นแล้วกับวาสนาครอบครัวของเฮาอาจสิ ได้ส่ำนี้แต่ว่าก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลิกๆแล้วข่อยก็อยากให้หลานข่อยกลับมาหาพ่อเขามาหาครอบครัวปู่ย่าเขาและก็สายเลือดของเขามาเรียนรู้อยู่พี้เพราะว่าข่อยก็สำนึกทางพี้ว่า อ่า จั่งใดเขาก็เป็นสายเลือด เป็นพ่อ ลึกๆแล้วข่อยก็คิดว่าเขาอาจสิฮักหั้นแหละแต่ว่าช่วงนี้เขาอาจสิเว้ากันบ่ได้ในความเป็นผู้ใหญ่ของสองคนสองพ่อแม่ลูกเขาแต่ว่าลึกๆข่อยอยากขอให้พ่อเขาปรับเปลี่ยนนิสัยที่ สิ่งที่แม่เขารับบ่ได้หรือหลายๆอย่างและก็ ลึกของลึกที่สุดอยากให้เข้าใจแม่เขานำว่าผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งคันอดทน ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเพศที่อดทนที่สุดกับ ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าคันมันเบิดความอดทนมันก็สิเกิดเหตุการณ์คือน้องข่อยพาหลานข่อยเมือข่อยก็บ่รู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นแต่ว่าข่อยก็อยากฝากบอก ทางฝั่งเขาว่า คนอื่นปู่ย่าเขาดีทุกสิ่งทุกอย่างกับหลานข่อยกับน้องข่อยแต่ขอให้พ่อเขาเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยน ความประพฤติเปลี่ยนสิ่งที่เขาเคยผิดเคยพลาดขอให้ คิดว่าเปลี่ยนเพื่อลูกแล้วก็รับไปรับเอาลูกมาอยู่กับ พ่อเขามาเรียนรู้อยู่พี้ได้บ่ข่อยอยากให้หลานข่อยกลับมาอยู่ประเทศไทยคือเก่าพี่น้องจั่งใดข่อยก็ขอบคุณพี่น้องเด้อที่มาฟังข่อยอาจสิบ่ได้มีสาระแต่ข่อยขอมาเล่าประสบการณ์ในสิ่งที่ข่อยได้รู้ได้เห็นในครอบครัวของข่อยว่าเป็นแนวใดความฮักของ คนไทยกับคนลาวมันได้เกิดขึ้นแล้วหลายคู่มันสวยงามแต่สำหรับน้องข่อยและครอบครัวข่อยบ่ทันได้พ้อในสิ่งสิ่งนั้นแต่ก็ต้องยอมรับและก็สู้ต่อไป ข่อยยังคิดเลยว่าข่อยอยากเปิดช่อง YouTube ให้หลานข่อยเด็กน้อยสองโต มันกำลังเป็นตาฮัก มันกำลังหัดปากหัดเว้า ข้อยก็พยายามโทรว่าข้อยสิเปิดช่อง YouTube ให้ แล้วก็ไปถ่ายทำชีวิตความเป็นอยู่อยู่ในบ้านเฮาได้บ่ แม่เขาก็บอกว่าเขาบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ ข้อยก็ จักสิช่วยได้ส่ำใด แต่ว่าก็ ในใจก็อยากให้เขาเปิดนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ทั้งข้อยก็บ่ทันมีเงิน ทั้งน้องก็บ่ทันมีเงิน ก็เลยก็เลยได้ได้แต่คิดไว้ แต่ลึกๆแล้วก็อยากให้น้องเปิดช่องขึ้นมา แล้วก็ถ่ายทำชีวิตของหลานว่าเป็นแนวใดในชีวิตความเป็นอยู่ในประเทศลาว ความเป็นอยู่ที่บ่มีพ่อ ความเป็นอยู่ที่อ่าอยากให้เขาถ่ายทอดเนาะ แล้วก็ลึกๆก็คืออยากให้เขาหารายได้เพื่อลูกเขา เพราะว่าลูกเขากำลังเจริญเติบโต ยังต้องการความเป็นอยู่ของเด็กน้อย ยังต้องการของเล่น ยังต้องการการกิน ยังต้องการความไร้เดียงสาที่บ่รู้อิหยัง และก็ สิ่งสำคัญก็คือการอยู่การกินเด็กน้อย จั่งใดเขาก็ต้องกินเนาะพี่น้อง เขาบ่ทันได้เข้าใจดอกว่าเรามีเงินหรือบ่มีเงิน มีบ่มีเขาก็ต้องได้กินจั่งซี้หั้นนะ ในความเป็นเด็กน้อยเนาะ แต่หั้นแหละลึกๆข้อยก็อยากให้น้องข้อยเปิดช่อง แต่ว่าน้องก็บอกว่าบ่ทันได้มีโทรศัพท์ ข้อยก็บ่ทันสามารถสิช่วยในในเรื่องนี้ได้ ข้อยก็เลยแบบคิดคิดไว้หั้นนะ แต่มื้อหนึ่งคันว่าข้อยมีเงินหรือว่าอิหยังข้อยก็อาจสิช่วยเหลือได้ทางนี้หั้นนะ แต่จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคน ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม เข้ามารับฟังข้อยเด้อ ข้อยบ่มีสาระ ข้อยบ่ได้เว้าว่าให้ผู้ใดมาเข้าใจ เพียงแต่ว่ามาเล่าประสบการณ์ที่ข้อยได้รู้ได้เห็นเด้อพี่น้องขอบคุณอีหลี ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจข้อย จั่งใดก็ฝากข้อยไว้ใน ช่องคือเก่าเด้อพี่น้อง อ่า ที่ผ่านมาข้อยก็ดีใจตื้นตันที่สุดแล้ว เพราะว่าข้อยผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วข้อยก็ล้มลุกคลุกคลานมาคือกันพี่น้อง หั้นแหละจั่งใดผู้ใดบ่ทันผ่านก็ขอให้สู้ๆและผู้ใดที่เคยเข้ามาให้กำลังใจข้อย หรือว่าติดตามข้อยต่อไปข้อยก็ฝากไว้เด้อพี่น้องข้อยก็ตื้นตันทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละที่พี่น้องเข้ามาให้กำลังใจข้อยเด้อ ลึกๆแล้วข้อยก็อยากให้หลานข้อยกลับมาอยู่ประเทศไทยที่สุดพี่น้องขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาว สวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวเจ้า